สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพี่น้องชาว YouTube ที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านนะคะเนาะก่อนอื่นนะคะยายจ่อยต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ผ่านมาแวะเวียนมาเจอคลิปของยายจ่อยเนาะก็นะ <laughs> ยายจ่อยขอขอบคุณจริงๆทุกไลค์ทุก love นะคะเนาะพี่น้องคะวันนี้ยายจ่อยก็เข้าสวนนะคะ ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมนะคะ ก็มาหากิจกรรมทำในสวนเนาะหลังจากอยู่ที่บ้านแล้วไปเที่ยวแล้วอยู่ที่บ้านแล้วจัดนั่นทำนี่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มาดูสวนนะคะ วันนี้นะคะยายจ่อยจะพาพี่น้องเนาะมาอัปเดตนะคะ ว่าสวนของยายจ่อยเป็นอย่างไรบ้างเนาะต้นมะเดื่อฝรั่งที่ปลูกไว้ต้นมะเขือต้นพริกต้นผักทุกอย่างเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรบ้างแล้วนะคะ หลังจากไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เนาะพี่น้องค่ะ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยนะคะเนาะไปชมกันดีกว่าค่ะนะคะ
โอเคค่ะ
เริ่มแรกเลยก็มาชมนี้ กระถางดอกไม้ของเรานะคะ กระถางนี้ก็สวยนะดู ดอกกุหลาบหินนะพี่น้องเขาออกดอกเนี่ยสวยนะน่ารักอ่ะเขาออกดอกน่ารักนะพี่น้องนี่เป็นกุหลาบหินเนาะที่แรกนะคะ กระถางแรก ส่วน ตรงนี้นะคะ <laughs> ซุ้มดอกไม้ <laughs> แปลงดอกไม้ของยายจ่อยนะคะ ไอ้เจ้า เมลอนเนาะ <laughs> เมลอนกับแตงโมคลุมหมดเลยนะคะ พี่น้องมองอะไรแทบจะไม่เห็นนะคะ พี่น้องดอกไม้อยู่ไหนอะ <laughs> นะอุ้ยดูนะ ดูเขานะ นี่ นะคะ ก็ <laughs> เป็นอะไรที่แบบนะ แต่ว่าเมลอนอ่ะเขามีลูกนะ เดี๋ยวนะยายจ่อยเห็นลูกอยู่ ตรงนี้ไปไหนอ่ะอ๋อนี่ นะคะ เห็นไหมนี่ลูกเมลอนนะ ลูกเขาใหญ่อุ๊ยลูกเขาใหญ่แล้ว ลวงตุ๊บลงไปเลย มี ตรงนี้อีกลูกหนึ่งนี่นะคะ ลูกเมลอน แต่ว่าแตงโมไม่เห็นเลยค่ะ พี่น้องนะ แตงโมไม่เห็นเลย แล้วก็คลุมพื้นที่ตรงนี้หมดเลยนะพี่น้อง นี่นะคะ เป็นอะไรที่แบบ นะ <laughs> คือยายจ่อยนะ ส่วนผักตรงนี้นะคะ ก็ เก็บให้เพื่อนบ้านไปเนาะเราไม่กินนะคะ เราไม่กินเราก็เก็บให้เพื่อนบ้านไปดูสิไอ้เจ้าเมลอนกับไอ้แตงโมนะ ก็คือขึ้นคลุมเต็มเลยอ่ะพี่น้อง นี่เลยนะกับสภาพงามๆ ผักงามๆนะคะ เมลอนก็งาม วัสเมลอนก็งาม ส่วนตรงนี้ก็งามค่ะพี่น้องค่ะ ตรงนี้คือมะเขือนะสูงแค่เอวเลยอ่ะพี่น้องสูง ใหญ่งามมาก นี่ แต่จะทันได้กินไหม อันเนี้ยต้องรอลุ้นแต่เขาก็ติดดอกแล้วแหละนะ เนี่ยเขาก็ติดดอกแต่ บางทีดอกเขาก็อาจจะร่วงนะพี่น้องดู นี่ นะ ก็คือเขาเริ่มติดดอกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง นี่นะคะโอ้ยเพียเริ่มลงอ่ะ เพียอะไรเนี่ยทำไมเธอ มากินยอด ตัวอะไรเนี่ย ตัวหมัดอะไรอ่ะทำไมเธอ กินยอดนี่เห็นไหมพี่น้องเนี่ย ตัวดำๆเนี่ยตัวดำๆเนี่ย เห็นไหมคะ อุ้ยทำไมแล้วทำไมยอดถึงเหี่ยวอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้น นะ อ๋อยอดเหี่ยวหมดทุกต้นอ่ะ เอ้ยเกิดอะไรอ่ะ อ๋อ เนี่ย ไอตัวดำๆอ่ะ เนี่ยดูสิอันนี้ก็เหี่ยว เอาเป็นอะไรเนี่ย นะ แล้วก็นี่ ตรงนี้ก็ นี่นะคะก็ ติดดอกนะคะมะเขือก็ติดดอกนะพี่น้องดูนะ เนี่ยติดดอกงามมากๆงามใบใหญ่ส่วนนี้เลย น้อง มะเดื่อฝรั่งของยายจ่อยดูนะพี่น้องใบร่วงหมดที่ยายจ่อยตัดกิ่งตอนเอามานะ นี่เอามาปลูกไว้ตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้ใบร่วงหมดเลยนะคะพี่น้อง เหลือแต่ลูก <laughs> มะเดื่อฝรั่งนี่แปลกมากคือลูกไม่ร่วงนะปกติแล้วต้นผลไม้ที่ตัดกิ่งออกใช่ไหม ลูกมันจะร่วงก่อนแล้วค่อยใบใช่ไหมคะแต่อันนี้นะมะเดื่อฝรั่งนะลูกเขาอยู่นะแต่ใบร่วงหมดเลยนะพี่น้องดูความดกของเขาสิ ก็ยังได้กินนะพี่น้องเพราะว่าเขามีรากอยู่เนาะเดี๋ยวเขาก็แตกใบออกมานะคะพี่น้องนี่ ก็ประมาณนี้เลยคือดกตะมุตะมิมากอะ <laughs> โดยภาพรวมๆนะคะ ส่วนตรงนี้หัน อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยว อันนี้ผักชีลาวยายจ่อยเก็บไปกินแล้วนะคะเก็บไปจนจะหมดแล้วเหลือต้นเล็กๆน้อยๆนี่แล้วก็อันนี้ต้นตั้งโอไทยเรานะยายจ่อยก็เพาะเอาไว้ในกระถางนี้นะคะพี่น้อง นี่แล้วก็อันนี้นางรักค่ะงามมากพี่น้องงามจริงๆจังๆนะ งามมากเลยค่ะนะคะนี่ดูนะ ยายจ่อยพามาอัปเดตเนาะสวนผักของยายจ่อยนะคะมาค่ะแล้วเรามาต่อนะคะกระเจี๊ยบนะคะ นางกระเจี๊ยบเนาะกระเจี๊ยบน้อยนะคะกินไม่ทันนะพี่น้องเห็นมีแค่นี้นะยายจ่อยกินคนเดียวไม่ทันนะเก็บให้เพื่อนก็2 คนเนาะก็คนละถุงละถุงนะมีแค่นี้เก็บได้กินแบบกินไม่ทันจริงๆนะพี่น้องดูนะเขาเนี่ยเขาก็เริ่มโตมาอีกแล้ว นะ เนี่ย วันสองวันเนี่ยก็เก็บได้อีกแล้วนะพี่น้องเนี่ยเนาะ มันอุดมสมบูรณ์ นี่แหละชีวิตยายจ่อย <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ
ส่วนตรงนี้
นี้นะคะพี่น้องข้าวโพดค่ะข้าวโพดเดี๋ยวยายจ่อยพาไปดู เอ้ยนะโอ้โหเดินก็ลำบากอะ่ะเธอจะสูงไปไหนเนี่ยเธอสูงตั้งเงินต้นฟ้า สูงมากพี่น้อง เธอสูงมากนี่นะคะนี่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 ดูฝักเธอนะ ฝักเขาก็ใหญ่ใช้ได้อยู่ นี่ดูนะ ฝักนะคะข้าวโพดของยายจ่อยนะข้าวโพดไทยข้าวโพดข้าวเหนียว เนี่ย ก็คือสูงมากดู พี่น้องดูนะดูมือของยายจ่อยนี่เอื้อมสุดเลยนะนี่ ฝักนะ คือต้นสูงมากพี่น้องดูนะนี่ มันลำไผ่เลยอะ่ะ คือต้นสูง สูงมากๆอ่ะ โอ้ยลุยป่า ลุยป่า ลุยป่าข้าวโพด นี่นะคะ นี่แหละชีวิตยายจ่อยละ <laughs> ไม่มีอะไร ส่วนนี้ก็ฟักทองอ่ะพี่น้อง ป่าฟักทองนี่ยอด เนี่ยยายจ่อยจะเก็บไปกินเนี่ยอ่อนๆอ่อนๆเนี่ยยายจ่อยเก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะพี่น้องเก็บแล้วนะ ส่วนนี้ก็แตง แตงนะดู โอ้ยลูกนี่ก็จะเก็บไปกินเก็บมันตะกี้ไปกินลูกหนึ่งแล้ว เนาะ วันนี้ ราสเบอร์รี่อ่ะพี่น้องยายจ่อยไม่ได้เก็บกินนะ นี่เนาะ ราสเบอร์รี่ดู แดงเต็มต้นอ่ะพี่น้องเอ๋ยนะ แดงเต็มต้นจริงๆส่วนมุมนี้นะคะ มุมนี้คือน้องพริกนะคะน้องพริกเตี้ยติดดินนะพี่น้องแต่ดกมากดูเขาเรียกว่าพริกช่อนะดู นี่นะคะเขาเรียกว่าพริกช่อเนาะที่ยายจ่อยปลูกเอาไว้นะคะคือดกมากอะนางดก นี่นะ เนี่ย แถวเนี้ยทั้งแถวเลยอะพี่น้องดู นี่นะเขาใหญ่มากอะ เนี่ยนะเนี่ยแล้วก็ยายจ่อย จะพาไปดูเนี้ยแถวเนี้ยนะคะ คือพริกทั้งนั้นนะ เนี่ย พริกนะคะนี่ก็พริกเนาะ เนี่ยดูสิ ดูพุ่มเขาเนี่ยพริกนะคะดกมากพี่น้องเอ๋ย นะเนี่ย ดูไปยันนู่นเลยนะ โอเคเนาะพี่น้องโอเคค่ะพี่น้องคะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากเดินวนซ้ายวนขวาแล้วเนาะก็ <laughs> สภาพสวนของยายจ่อยก็จะประมาณนี้แหละค่ะนะคะก็คือ ของที่เรามีเหลือกันคือมันยังอยู่อีกเยอะนะแต่ที่ยายจ่อยไม่ได้เอามาอวดเนาะพี่น้องก็ <laughs> คือ เอาเป็นบางช่วงบางช็อตกันแล้วกันคือไม่ทั้งหมดเนาะพี่น้องยังไงก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องขาเนาะทุกคนทุกท่านเลยเพื่อนใหม่นะคะเข้ามาเจอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เอาไว้นะคะติดตามตามติดชีวิตยายจ่อยนะคะบางครั้งอาจจะมี ปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องตัวเองบ้างอะไรบ้างเนาะก็เอามาแบ่งปันนะคะเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วยายจ่อยจะไม่ค่อยชอบ เขาเรียกอะไรอะเวลาที่ชีวิตเราอะตกอยู่ในช่วงที่แง่ลบใช่ไหมในความรู้สึกที่มันติดลบอะแล้วยายจ่อยจะไม่ค่อยออกมาอันนี้เท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าอาการดีขึ้นแล้วมีพลังบวกส่งต่อไปให้เพื่อนๆนะคะยายจ่อยก็จะออกมาทำประมาณนี้เนาะเพราะว่ายายจ่อยอยากให้กำลังใจไม่อยากให้ พี่น้องนะคะที่เจอนั้นมีความเครียดแล้วก็มีความเศร้ามีความตึงเครียดกับชีวิตเพราะทุกคนนะคะก็มีปัญหาชีวิตที่แตกต่างกันเนาะพี่น้อง <laughs> เราก็อกเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะทุกคนมีปัญหาแตกต่างกันไปนะคะ ด้วยปัญหาสุขภาพปัญหาจิตใจนะคะคนอยู่ต่างประเทศคนอยู่เมืองไทยก็มีปัญหากันคนละรูปแบบเนาะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ยายจะขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนทุกท่านแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกแรงทุกกำลังใจเนาะอย่าลืมนะคะตามกันต่อไปเนาะว่าคลิปหน้ายายจ่อยจะนำเสนออะไรจะไปที่ไหนจะยังไงนะคะยายจ่อยก็จะคงวนเวียนอยู่ในสวนหรือว่าอาจจะไปที่ไหนยังไงก็ติดตามกันต่อไปค่ะพี่น้องขานะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย